หลายคนบ่นว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน นี่ถ้าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกชีวิตคงไม่ต้องลำบากขนาดนี้ หลายคนที่บ่นแบบนี้ว่าเชื่อแม่ตั้งแต่แรกก็ดีไม่น่าเลือกคนคนนี้เลย ไม่น่าเลือกทำแบบนี้เลย ชีวิตเปลี่ยนลำบากจริงๆ พ่อแม่มีประสบการณ์มากกว่าท่านเตือนเรา แต่ไม่ได้เชื่อตั้งแต่แรก หลายคนมักจะบ่นแบบนี้ อาตมาบิณฑบาตไปเดินเหยียบก้อนหินแหลมๆในซอย ทางเข้าสายบิณฑบาตบางบ้านเนี่ย เจ็บเท้าจริงๆ ก็จึงนึกถึงคำนี้เหมือนกัน เชื่อแม่ตั้งแต่แรกชีวิตก็เลยเปลี่ยน โยมแม่บอกว่าอายุครบ20แล้วไปบวชเถอะ นะก็คือ27ปีที่แล้วนะโยมแม่บอกแบบนี้ก็จึงเชื่อโยมแม่ พอเชื่อแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตลำบากเหลือเกิน ลำบากหลายๆอย่าง แต่ก็นึกถึงว่าเพราะเชื่อโยมแม่ชีวิตจึงเปลี่ยน เปลี่ยนได้มาฝึก ได้มาเจอความลำบาก ถ้าไม่ได้เชื่อก็คงจะอยู่ชีวิตแบบสบายๆ ได้มาฝึกฝน ได้มาฝึกให้ตนรู้จักเห็นสัจธรรมเห็นความจริง เชื่อแม่ชีวิตเปลี่ยนเลย เพราะเชื่อแม่แท้ๆจึงทำให้ชีวิตได้เจอของดี ได้ฝึก ได้ทำให้เห็นสัจธรรมความจริงว่าชีวิตเส้นทางเดินเป็นแบบนี้ มีขึ้นบ้างลงบ้างเป็นเรื่องธรรมดา หลายคนที่ไม่ได้เชื่อแม่ตั้งแต่แรกแล้วชีวิตเจอความทุกข์ก็ไม่ต้องน้อยใจนะโยม วันนี้อาศัยความทุกข์นั่นแหละ ที่เราเลือกทางเดินของชีวิตเราเอง ฝึกฝนตน ฝึกฝนให้เห็นสัจธรรมและเข้าใจมัน และวางใจนิ่งๆไว้ เจริญพร